สวัสดีครับ ผมซันต้านครินทร์ เกียรติทองมา รับหน้าที่เป็นเจ้าของช่อง nakakima นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์ตอนที่ 67 ครับ ชื่อตอนว่าศึกบรรลัยกัลป์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังกันได้เลยครับ ฝ่ายพระรามครับได้ยกทัพมุ่งหน้าสู่กรุงอโยธยา ก็ไปเจอกับยักษ์ตนหนึ่งครับ ชื่อว่าบรรลัยกัลป์ ซึ่งบรรลัยกัลป์เนี่ยไปอยู่กับตาที่เมืองนาคตั้งแต่เด็กๆครับ แล้วพอบรรลัยกัลป์เกิดความคิดถึงพ่อก็เลยลาตาขึ้นมาที่เมืองลงกา พอทราบข่าวว่าทศกัณฐ์ถูกมนุษย์ฆ่าตายบรรลัยกัลป์ก็เลยตามมาครับ พระรามก็ได้มีการส่งหนุมานไปกำจัดบรรลัยกัลป์ครับ แต่ว่าหนุมานไม่สามารถกำจัดได้ครับ ก็เลยเหาะไปที่เขามรกตครับ ไปขอความช่วยเหลือจากฤาษีทิศภัยครับ ฤาษีทิศภัยก็มีการแกล้งโปรยทรายก็บอกว่าไอ้เรื่องศึกสงครามเนี่ยนะตาไม่ยุ่งหรอก มันไม่ใช่เรื่องของนักบวชอะไรประมาณนี้ก็มีการอ้างไป หนุมานก็ทราบครับว่านี่คืออุบาย แล้วก็ได้เอาทรายซัดใส่ตัวบรรลัยกัลป์ทำให้สามารถฆ่าบรรลัยกัลป์ได้สำเร็จครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของรามเกียรติ์ตอนที่ 67 ครับ ชื่อตอนว่าศึกบรรลัยกัลป์ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ